สวัสดีครับผม สวัสดีวันหยุดพี่น้องมื้อนี้ก็ หาโมงเช้าครับผม จะพาไปหาจอบเบิ่งนกคือเก่าครับพี่น้องเดี๋ยวเติมลมกันสักก่อนครับ มื้อนี้ มื้อนั้นยิงไปเหลือส่ำนี้ครับผม เหลือประมาณ พันเก้าครับผม แต่หลายคน ถามเข้ามาครับผมว่า ปั๊มลมซื้อมาราคาส่ำใดครับผมตอนนี้ซื้อมาจาก Lazada ครับผม สั่งมา สี่พัน กว่าบาทครับผมรวมค่าจัดส่งแล้วก็ประมาณเกือบ ห้าพัน ครับผม นี่นะครับ ใช้มาประมาณ ปีกว่าๆครับผมเกือบสองปีแล้วพี่น้องแต่ก็ว่ายังบ่มีปัญหาหยังครับผมมีอย่างเดียวคือ แบตไอ้หน้าจอนี่ครับผมเพิ่นว่าว่าถ่านมันหมดครับ ยังบ่ได้ซื้อมาเปลี่ยนครับพี่น้องในเซเว่นในมินิมาร์ทก็มีมีขายอยู่ครับผมแต่ว่ายังบ่ได้ ไปซื้อมาใส่ครับผม ไปอุณหภูมิครับผม นี่ครับ ก็มีใส่กล้องใส่กล้องแถมมาครับผมกล่องใหญ่อยู่ครับพี่น้องนี่ครับ แล้ววันนี้ก็ พาไปมองเก่าครับผม หลังจอบนกนกคือเก่าครับผมเสบียงหมดแล้วครับไปเติมเสบียงก่อนพี่น้อง <laughs> เอาแต่ขอเวลาเติมลมก่อนครับผมแล้วเจอกันครับผม นกหลายครับพี่น้องมีไปเกาะนู่นนะครับผม ตัวที่สองครับ นั่นตัวที่สามพี่น้อง นั่นตัวที่สี่ครับขึ้นมาแล้วครับผม นี่ ไปแล้วครับ มือนี้ก็จอดไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้อง มือนั้น ตกกันหน้าครับผมหงายท้องปลางางพี่น้อง <laughs> มือนี้ก็จอดไว้นี่แล้วครับผม ตากแดดนิดหน่อยครับ นกหลายครับผม ทำเลนี่ก็คือว่าตอนนี้คือ number one เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยๆย่างไปครับผมมีกออยู่ครับ เดี๋ยวเปิดเทปแป๊บเดียวครับพี่น้องเดี๋ยวมันก็มาครับผม ปล่อยมันบินไปก่อนครับ นี่ครับผมมันมากิน เขาน้ำนี่ครับผม ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วพี่น้อง นู่นๆๆครับ เกาะอยู่ยอดนู่นครับพี่น้อง ทำเลเด็ดนะครับผม มาเมื่อใดก็ได้กินคือเก่าครับพี่น้อง จะเบี้ยมหมดตูครับผมก็เลยออกมาหา จอบเบิ่งดูครับผม ไม่ได้มาประมาณสี่มือแล้วครับผม เสบียงเบิดแล้วครับผมงวดที่แล้วได้ไปแปดตัวครับผม แปดตัวครับพี่น้อง วันนั้นหวยออกพอดีครับวันนี้มื้อนี้วันที่ยี่สิบครับผม ก็เลยมา จัดอีกครับผม หวยกับบัตถุครับพี่น้องก็หาอยู่หากินซ้ำนี่นะครับผม หลายครับผม รถจอดจอดหุ่นพี่น้อง เดี๋ยวรอเบิ่งครับผม สีใดหรือเปล่าพี่น้องมีเกาะอยู่ครับผมจะบินหรือเปล่าครับผม เรียบร้อยครับผม เต็มเลยพี่น้อง มาถึงกับไซส์เลยครับผมหมานครับ มาถึงกระจับไปก่อนพี่น้องหนึ่งเต็มครับผม ยังบ่ทันได้เอาขั้วออกมาเลยครับผม มีเกาะอยู่พอดีครับ มาแล้วมันยังบ่ทันบินหนีครับพี่น้อง โอ้อุปกรณ์ยังบ่ทันได้ออกกระเป๋าเลยครับพี่น้องออกยามเลยครับผม นี่ครับ วันนี้บรรยากาศดีครับผมลมพัดเย็นสุยๆพี่น้อง ครับเบิ่งนกคือเก่าครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ก็ เดี๋ยวลองนั่งเงียบๆก่อนพี่น้องถ้าคันบ่มาขอที่ไปเปิดลำโพงครับผม ได้มาแล้วครับผมหนึ่งเต็มครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเก็บครับผม คันขี่มาตอนแรกนะมันมันมันตื่นเสียงรถครับผม บินไปบดแล้วครับ บินมาก็อยู่สามสี่ตัวครับผมเดี๋ยวมันก็บินลงไปกลางหน้าเนินต่อครับผมเพราะว่ามันต้องไปกินเขาต่อครับพี่น้อง อุปกรณ์ครับเขาแบ่งสองอันสามอันครับพี่น้อง นี่ครับ สามอันครับผม <laughs> อุปกรณ์หลายครับผมสายลาครับ นี่อันนี้ก็ชาร์จลำโพงครับผมอันนี้ชาร์จพัดลมครับพี่น้องอันนี้ก็ชาร์จโทรศัพท์ครับ โอเคครับพี่น้อง อุปกรณ์ก็ซ้ำนี่แหละครับผมนี่มีต่อยอันนึงครับผมแล้วก็ ลูกอมครับผม ยากันยุงซ้ำนี่แหละครับผม เดี๋ยวออกไปเก็บก่อนครับพี่น้องเต็มเลยครับมันหมานครับผม มาถึงกับหมานเลยครับมาพี่น้อง คนมันหมานครับ หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง ประหยัดรายจ่ายในครอบครัวได้หลายอยู่ครับผม กับข้าวแต่ละมื้อก็ ขั้นต่ำก็ประมาณสองสามร้อยครับพี่น้อง สองร้อยนี่ต้องมีนะครับผม พอมี หาอยู่หากินสวยได้น้อยครับผม นี่ครับผมตกมาตุบทางนี้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวหาก่อนครับ เดินจนรอบครับพี่น้อง <laughs> ตกอยู่หมองนี้ครับ โอ้ย รอดครับ เดี๋ยว ต้องเปิดลำโพงครับพี่น้อง มันเสียงมันหลองอยู่ซ้ำนี่ครับผม หลองอยู่แถวๆนี้ครับ ต้องเปิดลำโพงรอมันมากครับผม ดูแล้ว เปิดเบาๆครับผม โอเคพี่น้อง เปิดลำโพงเบาๆครับผม นั่งชิวๆสบายๆครับพี่น้อง รอมันมาเกาะครับ จัดมาหนึ่งเต็มแล้วครับผม บรรยากาศดีครับผม ประมาณห้าโมงครึ่งแล้วตอนนี้ครับผม สบาย นู่นครับผม ประมาณเที่ยงประมาณบ่ายครับผม อากาศเริ่มร้อนแล้วครับผม หลังจากนั้นก็ประมาณสี่โมงแลงก็เริ่มหนาวครับผม ตอนเช้านี้ก็หนาวอยู่ครับ บรรยากาศครับผม หน้าหนาวพี่น้อง ประมาณ นู่นนะครับผม สิ้นเดือนหรือประมาณกลางกลางเดือนธันวาคมครับผม ต้นนี้ก็สีใบหล่นหมดนะครับพี่น้อง ฤดูใบไม้ร่วงครับผม ก็ สิเห็นนกได้ง่ายกว่านี้ครับพี่น้อง เพราะว่า มันมีใบหลายอยู่ครับผม ใบมันเริ่มเหลืองแล้วครับ มาเกาะตอนไหน จะมาเกาะตอนไหน นี่ครับพี่น้อง แอบมาเกาะครับผม นี่ครับ ใบมันบังอยู่ครับผม บ่ทันสังเกตที่มองบ่เห็นเนาะพี่น้อง เรียบร้อยครับผม แต้มที่สองพี่น้อง มันแอบมาเกาะครับผม ท่านได้เห็นไหมพี่น้อง ถ้าบ่สังเกตดีๆคือ บ่เห็นเลยครับผม โอ้ ใบสักมันท่านหล่นไปหมดครับผม ครับพี่น้อง เก็บก่อนครับผมเดี๋ยวหายครับผม หาบ่เจอครับผมจะได้ครับผมมื้อนั้น ตกมามองนี่ครับผมตุ๊บครับ หาบ่เจอเธอนั่นเสียดายครับผมโอ้ยโอ้พี่น้องน้ำตามครับนี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวนั่งกันต่อครับผมพี่น้อง มองเดิมเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับผมแต้มที่สามครับพี่น้อง มาเกาะมองเดิมครับผม กิ่งเดิมเลยครับ เดี๋ยวรอก่อนพี่น้องจากสองแต้มค่อยเอาไปเก็บครับผม เล็งไว้แล้วครับผมว่ามันตกมองไหนครับ <laughs> ดูไว้แล้วครับผมหล่นดังตุบครับเห็นแล้วครับพี่น้อง เราค่อยไปเก็บครับผม เจอกระสุนลงอาคมเข้าไปพี่น้อง สามนัดครับผม ตับหลวงตับหลวงครับพี่น้องมือนี้ยังบ่พลาดจักเตรียมเลยครับผม หมานคือเก่าครับ ครับผมกระสุนลงอาคมครับผม <laughs> เดี๋ยววัดระยะให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมว่าท่านถามเข้ามาครับผมระยะกี่เมตรครับผมแต่ต้นนี้ครับ นี่ครับ กองวัดระยะมากครับผม สาดแบตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยววัดให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมว่าระยะนี้มัน มันส่ำใดครับผม สามสิบเมตรครับพี่น้อง มืออาจจะสั่นหน่อยครับผมขออภัยครับพี่น้อง เอาสามสิบเมตรครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม ระยะทำการครับผมเซตกล้องไว้สามสิบเมตรครับ เรา เราเฮ็ดซุ่มประมาณสามสิบเมตร คือระยะที่เรา ตั้งไว้ครับพี่น้อง มันจังสีหมานครับผม บ่ต้องคิดหยังหลายครับพี่น้อง ยิงเข้าจุดเอกอย่างเดียวครับผม ส่วนระยะไหนไกลๆก็เพื่อเอาครับผม แล้วแต่อุปกรณ์บางท่านอาจสิว่า เพื่อหนึ่งดอทสองดอทก็ แล้วแต่ครับผม เพราะว่า ตัวปืนแต่ละท่านก็บ่คือกันครับผม แล้วก็ ความเร็วลูกก็บ่คือกันครับผม ต้อง มีความ คุ้นชินกับตัวปืนครับผม ของใครของมันครับพี่น้อง มันจึงสิแม่นครับผม โอเค เดี๋ยวนั่งกันต่อครับพี่น้อง สามแต้มแล้วครับผม แอบเกาะอยู่ข้างหลังนี่พี่น้อง นั่นครับผม นั่นครับพี่น้อง ทั้งปลายเลยครับผม นี่ครับ ไปแล้วครับพี่น้อง มัวแต่วัดระยะครับผม สี่สิบสี่เมตรครับ โอ้ ว่าสิลองสักหน่อยพี่น้อง สี่สิบสี่เมตรครับผม ไปเสร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันก็มาเกาะใหม่ครับผม คือคือบ่ถึกพี่น้อง ผ่านแล้วครับผมแต้มหนึ่งพี่น้องโอ้เสียดายครับ นกมันจะบินครับผมเลยรีบยิงจะหน่อยครับผม มีลมเลยพี่น้อง หลอกกิ่งไม้ทั้งปักเลยครับ ยิงบ่ถือกับพี่น้องไปเก็บต้นก่อนครับผม โอ้ ถือกิ่งไม้ดังตึกเลยพี่น้อง <laughs> เสียดายครับ ตัวนี้มันเกาะตามน้ำพี่น้อง มีลมนำครับผม ลมกำลังมาพัดครับพี่น้อง นี่แหละ แต้มที่สามครับผม แต้มที่สี่ยิงพลาดครับพี่น้อง ลมก็มาพัดอย่างตอนนี้กับบุหูครับพี่น้อง ยิงบ่แม่นกระโทษลมครับผม <laughs> โอเคเดินนำดูกันต่อครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง คิดว่าซิบินแล้วครับผมมากระโดดครับ เต็มที่ซีครับผมผ่านไปพี่น้อง ใช้ได้ครับผมยิงมาถึงตัวหนึ่งครับ ผ่านไปตัวหนึ่งครับพี่น้อง ไปเอาเลยดีกว่าพี่น้องเดี๋ยวหายครับ <laughs> เสียดายครับผม ว่าสิบอกไปเอาครับ แต่ก็ไปเลยดีกว่าครับผม บางที่ลืมครับผมว่ามันตกมองไหนครับ ยิ่งถือกิ่งไม้ดังปักพี่น้อง จะได้ครับผม ไปเอาตัวที่สามมาหมดขึ้นเต็มเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บสักคนครับ หมดขึ้นเต็มเลยครับผม เดี๋ยวไปกันต่อพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง เต็มที่หาครับผม โอเคครับพี่น้อง แบตเบิดแล้วครับผม ลำโพงแบตเบิดไปแล้ว จัดไปหาแต้มครับผมมื้อนี้ หมานคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ ยิงบ่ถึกตัวหนึ่งครับพี่น้อง เสียดายครับผม ลำโพงแบตเบิดไปที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับผม มาตั้งแต่ห้าโมงเช้าครับพี่น้อง หมานคือเก่าครับผม มือหน้า ใบอาซิโลนมดนะครับผมมันเริ่มเหลืองหมดแล้วครับพี่น้อง หิวข้าวแล้วครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวเก็บขั้วก่อนครับพี่น้อง <laughs> ครับผม อืม ไม่ขาครับผม หนังจนเมื่อยครับผม น่าสิบ่มีมาแล้วครับผม ถ้านั่งอยู่ก็น่าสิมีมาเลยๆครับผมแต่ว่า หิวข้าวครับผม โอ้ลำโพงกับแบตเบิร์ดครับผม นกหลายครับซุมนี้ครับผมกำลังเลยครับพี่น้อง เขาเพิ่นดูดแล้วก็มันก็ลงมากินนี่ครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวหากินข้าวกันครับผม ไปแล้วครับ มันๆครับผม